สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับเย็นวันนี้นะพอดีวันนี้มาเร็วหน่อยนะครับก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับแต่เราก็เปิดบริการนะถึง 4 โมงเย็นนะครับก็ล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Mazda CX-5 นะครับเป็นขอบ 19 นะครับก็ล้อตัวนี้นะครับ เป็นล้อที่ใส่ได้กับรถตรงรุ่น Mazda CX-5 เลย นะครับก็ล้อสภาพสวยๆตัวท็อปนะครับขอบ 19 นิ้วนะตัวนี้รัดอยู่กับยางโตโยนะครับตรงรุ่นของเขา นะครับถอดมาจากรถลูกค้าแหละนะครับก็ลูกค้าเปลี่ยนเป็นชุดอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับล้อแท้นะครับเป็นยังไง นะครับตัวนี้นะครับ ล้อนะครับจะเป็นขอบ 19 นะครับสเปคนะครับขอบ 19 นะครับ กว้าง 7 นะครับแล้วก็ออฟเซ็ตอยู่ที่ 50 นะครับสเปคตรงนี้ก็ใส่ได้กับรถ Mazda 3 ทุกคันนะครับสนใจสอบถามมาได้นะโอ้เดี๋ยวสักครู่นะครับ ล้อดีล้อมันหนักนะครับพวกขอบ 19 พวกนี้ นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อลายเขากวางนะครับ CX-5 นะครับให้ดูก่อนเลย นะครับ ล้อตัวนี้นะครับสเปค 5 รูน็อตนะครับเป็น 5 รูมาตรฐานของ Mazda เพราะฉะนั้นก็จะใส่ได้ Mazda 3 CX-3 CX-30 CX-5 CX-8 ได้หมดนะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับยกชุดราคาไม่แพง นะครับก็เหมือนเดิมนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับแล้วเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับก็อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตร ติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมท็อปนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ